สวัสดีจ้าทุกๆคน วันนี้ทีมงานได้มาติดตามครอบครัวเลี้ยงช้างครอบครัวหนึ่งที่บ้านท่าเสี้ยว ตำบลสงเปือย อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น ตอนนี้พี่ช้างพูนทรัพย์ ช้างเพศเมีย อายุ 15 ปี กำลังจะไปส่งน้องสาวไปโรงเรียนบ้านสงเปือย น้องสาวคนนี้ชื่อว่า น้องปิ่น เรียนชั้นประถมปีที่ 1 วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 ซึ่งเป็นวันไหว้ครู ระยะทางไปโรงเรียนประมาณ 1 กิโลเมตร ว่าแล้วก็เดินทางไปเลยจ้า ถนนที่พี่ช้างพูนทรัพย์พาน้องปิ่นไป ก็คือเส้นทางระหว่างบ้านท่าเสี้ยว ถึงบ้านสงเปือยบรรยากาศยามเช้าดีมากๆ ครอบครัวน้องปิ่นพาช้างพูนทรัพย์มาที่อำเภอภูเวียงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจ้า เป็นเวลาที่น้องปิ่นจะต้องเรียนหนังสือ ไม่เป็นไรจ้า พี่พูนทรัพย์จะหาเงินส่งน้องปิ่นเรียนหนังสือเอง พ่อกับแม่จะได้ไม่ลำบากมาก ไม่ต้องไปอยู่ไกล ช้างพูนทรัพย์ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่วัดป่ากิตติยานุสรณ์บ้านป้าเสี้ยว ให้พี่พูนศักดิ์กับครอบครัวอาศัยพึ่งใบบุญทำมาหากินส่งน้องปิ่นเรียนหนังสือ กราบขอบพระคุณหลวงปู่มากๆจ้า นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการเลี้ยงช้างในประเทศไทยปัจจุบัน ซึ่งเปลี่ยนจากการที่ช้างใช้กำลังแรงงานทำงานหนักเป็นหลักมาเป็นงานที่เบาขึ้น สบายขึ้น ส่งผลดีกับช้าง และสัตว์อื่น ๆ ที่สมควรจะได้รับความกรุณาจากมนุษย์ หากมีแนวโน้มเช่นนี้ไปเรื่อย ๆ ต่อไปการทรมานสัตว์คงหายไปจากโลกนี้จ้า เอาพี่พูนทรัพย์ เดินไปเรื่อยๆจ้า จะเป็นกำลังใจให้ ตอนนี้พี่พูนทรัพย์พาน้องปิ่นมาใกล้ถึงโรงเรียนแล้ว ติดตามดูไปเรื่อยๆ อย่าลืมนะคะ ติดตามชีวิตพี่พูนทรัพย์และครอบครัว ได้ทางช่องรายการ ESanรีวิวในคลิปต่อๆไปจ้า ที่นี้ ติดตามดูจ้าว่า ถึงโรงเรียนแล้วจะเป็นยังไงบ้าง ตามมาเลยจ้า
ถึงโรงเรียนน้องถิ่นแล้วค่ะ พี่ช้างกำลังจะเข้ามาในโรงเรียนแล้ว ช้างมาส่งน้อง
ไปลูกไป โอ้แม่นไม่แสไม่ค้อนดอก กระเป๋าอยู่ไหนลูกกระเป๋า
ไปมาส่งน้องเสร็จแล้วภารกิจ เราออกเสร็จหลังเลยครับ
ออกเสียหลังเลยแต่ เก่งมากเก่งมากคุณทรัพย์
เดี๋ยวรอ
ขี่ได้ครับเมื่อวานก็ขี่อยู่ ครับ มันหูอยู่ดอกมันเป็นช้างแม่ มันบ่แม่นช้างผู้
ช้าง
แต่ว่าไม่ได้กันเอามาประกันประกัน